จุดประสงค์ของการใช้คำถามทั่วๆไปครับ ท่านเคยสังเกตไหมครับว่าการใช้คำถามของท่านเป็นคำถามลักษณะไหนครับ ฉะนั้นเราจะเห็นภาพเลยครับว่าหากเราตระหนักรู้ว่าเรากำลังใช้คำถามลักษณะไหน แสดงว่า เรามีจุดประสงค์ ก่อนหน้านั้น เป็นอย่างไรครับ ตรงจุดนี้ครับเดี๋ยวเรามาค่อยๆเรียนรู้กันครับก็บอกว่า หากเราใช้คำถามปิดนะครับก็เท่ากับเราต้องการยืนยันคำตอบครับงั้นจุดประสงค์ของการใช้คำถามของเราครั้งนี้คือเราต้องการคำตอบ เรามักจะใช้คำถามปิดนะครับคำถามปิดที่ลงใช่หรือไม่คำถามปิดที่ดีไม่ดีคำถามปิดที่ถูกหรือผิดนะครับมันจะมีเป็นคำถามปิดไหมก็เป็นคำถามปิดนะครับคำถามปิดที่เป็นทางเลือก2ทางคือด้านใดด้านหนึ่งก็เป็นคำถามปิด บางคนอาจจะบอกว่าเป็นคำถามเปิดก็ได้แต่เป็นคำถามเปิดที่เป็นเชิงปิด ใครทำอะไรหรอนึกออกไหมครับ <laughs> จริงๆเราต้องการคำตอบที่ว่าใครทำอะไรจริงไหมฮะเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับเป็นคำถามเปิดใครก็จริงครับ ที่ไหนเหรอมันเหมือนกับเป็นคำถามถ้าเราต้องการคำตอบ เรามักใช้คำถามปิดถึงแม้รูปประโยคจะเป็นเปิดก็ตามงั้นอยากให้ท่านตระหนักรู้ว่า ท่านมีจุดประสงค์อะไรคำถามก็จะออกมาลักษณะนั้น หากท่านมีจุดประสงค์เพื่อจะตอบคำถามบางอย่างนะครับ ท่านก็จะ ให้ เขาตอบในมุมของการใช้คำถามเปิดแบบทั่วๆไปอ๋อใครเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เหรอแล้วก็มันอยู่ที่เหตุการณ์อะไรนะ มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่จริงๆเหมือนกับต้องการคำตอบแต่ว่ามันจะไม่ได้เป็นการยืนยันที่ต้องการคำตอบแต่มักจะเป็นการ เตรียมไปรับฟังครับ งั้นถ้าเราต้องการเพื่อให้ตอบคำถามแบบทั่วๆไปนะครับ บางอย่างของเราเราก็จะใช้คำถามแบบทั่วๆไปครับเป็นคำถามเปิดนะครับแต่ทั่วๆไป หากเรามีจุดประสงค์เพื่อให้เขาแสดงความคิดเห็น เราก็มักใช้คำถามเปิดแบบเฉพาะเจาะจง คิดยังไงกับเรื่องนี้บ้าง ช่วยอธิบายมุมมองนี้นิดนึงสิครับว่า มีความคิดเห็นอย่างไร จากเหตุการณ์นี้ หากจะให้ สะท้อนสิ่งที่ได้เรียนรู้แล้วคิดว่าได้เรียนรู้อะไรครับ เห็นไหมครับ คำถามเปิดแบบเฉพาะเจาะจงกับเรื่องนั้นๆเพื่ออะไรครับเพื่อจะต้องการรับฟังความคิดเห็นก็คืออยากให้ผู้ตอบ ได้แสดงความคิดเห็นของเขาครับ ตรงจุดนี้เดี๋ยวเราจะลงเรื่องของการฟังนะครับตรงจุดนี้เราจะต้องตั้งใจฟังมากนะครับเพราะว่าอะไรฮะเพราะเราใช้คำถามที่ อยากให้เขาแสดงความคิดเห็นแล้วดังนั้นความคิดเห็นของเขามีความสำคัญมากนะครับฉะนั้นเราจะใช้คำถามเปิดแบบทั่วไป หากท่านมีจุดประสงค์ที่จะต้องการให้เขาคล้อยตามความคิดก็ มักจะใช้คำถามชี้นำโอเค จากสิ่งที่ทำไปเนี่ยอยากให้ลองเอาไปใช้ดูนิดนึงนะครับคิดเห็นอย่างไรนะครับเห็นไหมครับจริงๆเรานำไปแล้วนะ <laughs> อยากให้เขาลองไปใช้เพียงแต่ว่าเราก็ยังโอเพนไว้ว่าเขาคิดเห็นอย่างไรแต่มักจะเป็นคำถามชี้นำได้ลองทำแบบนี้ดูไปแล้วหรือยัง ได้ทำแบบนี้ดูบ้างหรือเปล่า ได้ทำอะไรที่แตกต่างจากเดิมไปบ้างล่ะเห็นไหมครับ เราต้องการให้เขาคล้อยตามความคิดเพื่อให้เขาได้คิดตามที่เราอยากให้เขาไปปฏิบัติอันนี้เราก็เรียกว่าเป็นคำถามในเชิงของชี้นำครับ แน่นอนครับรูปแบบประโยคคำถามจะเหมือนกับคำถามเปิดทั่วไปแต่มันจะมี หัวข้อมีประเด็นที่เราหยิบยกขึ้นมาแล้วต้องการให้เขาคล้อยตามสิ่งเหล่านั้นครับ เราเรียกว่าคำถามชี้นำครับ หากท่านมีจุดประสงค์ เพื่อให้ผู้ฟังหรือผู้ที่เราพูดคุยด้วยเข้าใจความเป็นตัวตนของเขา และเราได้ยินความเป็นตัวตนของเขาด้วย พอเขาพูดเขาจะเข้าใจของเขาเราก็จะได้ยินความเป็นตัวตนของเขาเรามักใช้คำถามเปิดกว้าง จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มีอะไรอยากจะเล่าให้ฟังบ้างล่ะเห็นไหมครับเป็นคำถามแบบกว้างๆมีอะไรอยากจะเล่าให้ฟังพอเขาเล่าแล้ว เราจะต้องฟังครับฟังเราจะได้ยินความเชื่อความคิดความรู้สึกประสบการณ์คุณค่าในตัวเขาครับ ตรงจุดนี้เดี๋ยวเราไปเรียนเรื่องการฟังอีกครั้งหนึ่งงั้นหากเราต้องการที่จะสื่อสารแล้วเข้าใจ ผู้พูดหรือตัวตนของผู้พูดมากขึ้น เราก็มักใช้คำถามที่เปิดกว้างไม่มีคำตอบนะครับ ช่วยอธิบาย สิ่งที่เกิดขึ้นนิดนึงสิครับพอเขาอธิบายปุ๊บเราจะเห็นเลยว่าเขามีคุณค่าอะไรกับเรื่องนั้นๆงั้นคำถามของเราก็มาจากจุดประสงค์ของเราครับ สุดท้ายครับหากเรามีจุดประสงค์เพื่อสร้างบทสนทนาปกติ เราก็เป็นคำถามชวนคุยเป็นไงบ้างสบายดีไหมวันนี้ไปทำอะไรบ้างล่ะโอเคเรื่องที่ชอบมีอะไรกีฬาที่รักมีอะไรเห็นไหมครับก็เป็นคำถามชวนคุยปกติงั้นคำถามแบบทั่วๆไปก็มักจะมาจากจุดประสงค์ของเรา จุดประสงค์ของสไลด์นี้อยากให้ทุกท่านได้เห็นภาพว่า หากเราชัดเจนว่าเรากำลังใช้คำถามรูปแบบไหนให้เราย้อนไปว่ามันใช่จุดประสงค์ที่เราต้องการไหมหากเราชัดเจนในจุดประสงค์รูปแบบการใช้คำถามของเราก็จะออกมา ตามจุดประสงค์ของเรา อย่างแน่นอนครับ งั้นตรงจุดนี้ครับก็จะทำให้เราได้เห็นการเรียนรู้ของเราว่าอ๋อจุดประสงค์เป็นการนำเราไปสู่การใช้คำถามประเภทต่างๆครับ